ตัวอย่างความร่วมมือโครงการเรียนร่วมหลักสูตร ปวช อาชีวศึกษา มัธยมศึกษาตอนปลาย Roi - Et Model โดยอาชีวศึกษาจังหวัดร้อยเอ็ดร่วมกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต ยี่สิบเจ็ด ได้ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือจัดการเรียนการสอนหลักสูตรคู่ขนานอาชีวศึกษากับโรงเรียนมัธยมศึกษาตามโครงการจัดการเรียนการสอนคู่ขนานรูปแบบสะสมหน่วยกิตหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช ให้กับนักเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนปลายในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ โรงแรมธนินทร์กรีนพาร์ค จังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีนายตวงอันทชัย ประธานกรรมาธิการการศึกษาและกีฬา และดอกเตอร์ชัยพฤกษ์เสรีรัตน์ เลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาร่วมลงนามเป็นพยาน เป็นการจัดจับคู่ระหว่างโรงเรียนมัธยมศึกษาในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต ยี่สิบเจ็ด จำนวน สามสิบห้า แห่ง กับสถานศึกษาสังกัดอาชีวศึกษาจังหวัดร้อยเอ็ด จำนวน แปด แห่ง ประกอบด้วย วิทยาลัยเทคนิคร้อยเอ็ด วิทยาลัยอาชีวศึกษาร้อยเอ็ด วิทยาลัยการอาชีพร้อยเอ็ด วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีร้อยเอ็ด วิทยาลัยเทคนิคสุวรรณภูมิ วิทยาลัยการอาชีพโพนทอง วิทยาลัยการอาชีพพนมไพร และวิทยาลัยการอาชีพเกษตรวิสัย แนวทางการประสานความร่วมมือในการบริหารจัดการเพื่อบรรลุผลสัมฤทธิ์ตามโครงการ โดยมีการประชุมหารือ ข้อตกลงความร่วมมือในการดำเนินโครงการ โรงเรียนมัธยม และสถานศึกษาในสังกัดอาชีวศึกษาจังหวัดร้อยเอ็ด ให้ความรู้เพื่อสร้างความเข้าใจร่วมกัน ข้อเสนอแนะแนวทางการดำเนินการก่อนการตัดสินใจ บุคลากรของสถานศึกษา ผู้ปกครอง และผู้เรียน ประชาสัมพันธ์และจัดหากลุ่มผู้เรียนที่ต้องการเข้าเรียนตามโครงการ นักเรียนระดับ ม สี่ ประชุมกำหนดความรับผิดชอบของสถานศึกษาในสังกัดอาชีวศึกษาจังหวัดร้อยเอ็ด โรงเรียนมัธยม ที่รับผิดชอบในเขตพื้นที่บริการ เตรียมความพร้อมในปัจจัยต่างๆ ที่เกี่ยวข้องในการเปิดสอนวิชาชีพแต่ละสาขาตามหลักเกณฑ์ที่กำหนด อาทิเช่น บุคลากรครู ห้องเรียน ห้องปฏิบัติการ วัสดุครุภัณฑ์ ร่วมกันวางแผนการเรียนตลอดหลักสูตร การเทียบโอนรายวิชา การฝึกงาน กิจกรรมเสริมหลักสูตร เพื่อสะสมหน่วยกิต การจัดการเรียนการสอนคู่ขนาน รูปแบบสะสมหน่วยกิต หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช ให้กับนักเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย โดยเป็นนักเรียนของโรงเรียนมัธยมศึกษาในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต ยี่สิบเจ็ด เรียนหลักสูตรมัธยมศึกษาตอนปลาย แต่เน้นวิชาชีพ เรียนรายวิชาเพิ่มเติม ตามหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช กับสถานศึกษา สังกัดอาชีวศึกษาจังหวัดร้อยเอ็ด สะสมหน่วยกิต เพื่อเทียบโอนเข้าสู่หลักสูตร ประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จบแล้วได้รับวุฒิมัธยมศึกษาตอนปลาย ควบคู่วุฒิ ปวช หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ผู้สำเร็จการศึกษาตามหลักสูตรจะต้องศึกษารายวิชาจากหมวดวิชาต่างๆ รวมไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อยสาม หน่วยกิต และเข้าร่วมกิจกรรมเสริมหลักสูตรประกอบด้วย หมวดทักษะชีวิตไม่น้อยกว่า ยี่สิบสอง หน่วยกิต กลุ่มวิชาต่างๆ ดังนี้ ภาษาไทย ภาษาต่างประเทศ วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ สังคมศึกษา สุขศึกษา และพละศึกษา หมวดทักษะวิชาชีพไม่น้อยกว่า เจ็ดสิบเอ็ด หน่วยกิต กลุ่มทักษะวิชาชีพพื้นฐาน กลุ่มทักษะวิชาชีพเฉพาะ กลุ่มทักษะวิชาชีพเลือก ฝึกประสบการณ์ทักษะวิชาชีพ โครงการพัฒนาทักษะวิชาชีพ หมวดวิชาเลือกเสรี ไม่น้อยกว่า สิบ หน่วยกิต และกิจกรรมเสริมหลักสูตร สอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ หลักสูตรมัธยมศึกษาตอนปลาย เรียนทั้งหมดจำนวน แปดสิบเอ็ด หน่วยกิต รายวิชา กลุ่มสาระพื้นฐานการเรียนรู้ เรียน สี่สิบเอ็ด หน่วยกิต เทียบกับหมวดวิชา ทักษะชีวิต หลักสูตร ปวช เรียน ยี่สิบสอง หน่วยกิต ซึ่งสามารถเทียบโอนผลการเรียนรู้ได้ทั้งหมด การสอนวิชาสามัญ มีรายละเอียดเนื้อหาวิชา สอดคล้องกับเนื้อหาวิชาสามัญ ระดับ ปวช ร้อยละหกสิบ ขึ้นไป สามารถเทียบโอนรายวิชาสามัญ ลักษณะรายวิชา หรือกลุ่มรายวิชา โดยมีการบูรณาการแผนการจัดการเรียนรู้ในรายวิชาสามัญร่วมกัน ระหว่างครูผู้สอนในโรงเรียนมัธยม และครูผู้สอนอาชีวศึกษา มุ่งเน้นมาตรฐานรายวิชา และสมรรถนะวิชาชีพเป็นสำคัญ แนวปฏิบัติการเรียนคู่ขนาน รายวิชาสะสมหน่วยกิต คุณสมบัติผู้เรียน สำเร็จมัธยมศึกษาตอนต้นหรือเทียบเท่า หรือกำลังศึกษาอยู่ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ม สี่ ม ห้า ม หก ลงทะเบียนเรียนรายวิชา เตรียมวิชาชีพ กับสถานศึกษาในสังกัดอาชีวศึกษาจังหวัดร้อยเอ็ด เก็บใบรับรองผลการศึกษาไว้เพื่อสะสมหน่วยกิต เมื่อเรียนถึง ม หก ภาคเรียนสุดท้าย ช่วงเดือนตุลาคม ใช้วุฒิ ม สาม สมัครขึ้นทะเบียนเป็นนักเรียนนักศึกษา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา กระบวนการยื่นคำร้อง ขอเทียบโอนผลการเรียนรู้ ทั้งรายวิชาสามัญ และวิชาชีพ ที่สะสมหน่วยกิตมาทั้งหมด ห้า ภาคเรียน ดำเนินการตามแนวทาง การเทียบโอนผลการเรียนรู้ เป็นไปตามระเบียบกระทรวงศึกษาธิการ ว่าด้วยการประเมินผลการเรียน ตามหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช พุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยห้าสิบหก และลงทะเบียนเรียนเพิ่มเติมเฉพาะรายวิชาที่ยังไม่ได้ศึกษาตามสาขางานอย่างน้อยหนึ่งภาคเรียนเมื่อจบม.ปลายนำรายวิชาสามัญม.หก ภาคเรียนสุดท้ายเทียบโอนผลการเรียนรู้รายวิชาสามัญส่วนที่เหลือให้ครบถ้วนตามโครงสร้างหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก การเรียนการสอนและสถานที่เรียน เรียนรายวิชาสามัญตามหลักสูตรมัธยมศึกษาตอนปลายในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต ยี่สิบเจ็ด วันปกติจำนวน สี่ วัน เรียนรายวิชาชีพตามหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก กับสถานศึกษาในสังกัดอาชีวศึกษาจังหวัดร้อยเอ็ดวันปกติจำนวน หนึ่ง วันและวันหยุดอีก หนึ่ง วัน วันละ แปด ชั่วโมง การฝึกงานสถานศึกษาในสังกัดอาชีวศึกษาจังหวัดร้อยเอ็ดจัดหาสถานที่ฝึกงานให้กับผู้เรียนจัดครูนิเทศการฝึกงานจัดปฐมนิเทศและปัจฉิมนิเทศการฝึกงานส่งนักเรียนเข้าฝึกงานการฝึกงานจะฝึกงานในสถานประกอบการไม่น้อยกว่า สามร้อยยี่สิบ ชั่วโมง โครงการความร่วมมือดังกล่าวนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อเพิ่มโอกาสทางการศึกษาด้านอาชีวศึกษาแก่ประชาชนวัยเรียนและวัยทำงานตามความถนัดและความสนใจขยายกลุ่มเป้าหมายไปสู่นักเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนปลายในการเข้าสู่หลักสูตรอาชีวศึกษาและสามารถนำรายวิชาที่เรียนสะสมหน่วยกิตมาขอเทียบโอนผลการเรียนรู้เพื่อนับจำนวนหน่วยกิตสะสมเมื่อได้สมัครเข้าเรียนและขึ้นทะเบียนเป็นนักเรียนนักศึกษาตามหลักสูตรอาชีวศึกษาเมื่อผู้เรียนมีรายวิชาและกิจกรรมครบตามโครงสร้างของหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และมีคุณสมบัติครบตามเงื่อนไขพร้อมทั้งมีผลการเรียนเฉลี่ย สองจุดศูนย์ศูนย์ ขึ้นไป